ช่วงนี้สนับสนุนโดย All New Corolla Altis ครับ
และเรากำลังอยู่กับคุณ Pancake กับความฝันของเธอค่ะ
อืมย้อนกลับไปตอนเด็กนิดนึงดีกว่า
ค่ะ
คุณว่าอยากจะทำอะไรหรืออยากจะเป็นอะไรไหม
โอ้ยตอนเด็กๆไม่ค่อยไม่ค่อยฝัน จริงๆแล้วคือเด็กๆเป็นคนเฉยๆเรียบง่ายมากๆ คือ
อือฮึ
ถ้าบอกว่าให้ทำอะไรก็จะไม่ทำแต่ถ้าสั่งให้ทำอ่ะโอเค
อืม
อ๋อเหรอก็
แต่ไม่ขออยากเป็นพยาบาล
คือก็เป็นนางสาวไทยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เฉยๆไม่คือเด็กๆจะแบบเป็นคนเรื่อยๆมากกว่าเนี้ยค่ะคือมีจุดหมายที่แน่นอนว่าเอ๊ะเราจะเป็นอะไรอยากจะทำ
เคยเป็นไหม ค่ะ
อืมอืม
อะไรดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย
ไม่มีเลย
เรื่อยๆใช่ค่ะ
ผมอยากเป็นนายแบบ
โอ้
โอ้
ย
โอ้
โอเคแต่ผมว่าความฝันมันไม่ผิดนะมันอยู่ที่
ค่ะใช่
คือบางคนเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นเป็นอาชีพอะไรก็อยากจะเป็นอย่างนั้นแ
แบบนั้น
เอ
ต่แพนไม่เป็นใช่ไหม
อจะลอยๆตามแพนแพนเฉยๆใช่ไม่ฝัน
ไม่เป็น ไม่ฝัน แต่ว่าเห็นบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้มีความฝัน
ค่ะ
ที่ที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องที่เหลือ
ใช่
โอ้โห
เชื่อมากๆด้วยใช่ไหมคะนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ ก็คือได้ขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดค่ะ
อือฮึ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคือฟังเพลงอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ชอบอยู่แล้ว เคยไปดูคอนเสิร์ตบ้างอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนเป็นคนคนหนึ่งตัวเล็กๆที่อยู่ในฮอลล์หมู่คนเยอะๆ
หมู่คนเยอะๆเนอะ
แล้วดูโหยห่างดูแบบว่าห่างไกลความจริงมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะอยากจะ
รู้ที่ว่าว่าจะให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดเป็นไง
อืม
ก็ ก็ก็อึ้งไปนิดนึงว่าเฮ้ยคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเลยเหรอแล้วแล้วเพนจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือกลัวว่าเราจะทำให้จะผิดหวังหมายถึงว่าจะทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็น
อืม ค่ะ
แสดงว่ารับเลยรับเลยใช่ไหม
คอนเสิร์ตที่ใหญ่มาก ยังตัดสินใจก่อน
อ๋อตัดสินใจก่อนนะ
คิดก่อน
ว่า
โอ้มีคิด
คิดก่อน
คิดก่อน
คิด
อีกเหรอเ
คิดก่อน
ก่อน
ป็นพี่พี่ไม่คิดแล้วนะ พี่เบิร์ดติดต่อมาพี่เอาเลยครับ
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
ไม่เราก็ไม่ได้ว่าจะทำได้ไงคือเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องแบบคือคอนเสิร์ตเขามันจะต้องอลังการแล้วก็ดูยิ่งใหญ่ทุกครั้งไงคะ
ไม่คิดก่อนนิดนึง ค่ะ ตอนติดต่อมาเขาบอกไหมคะว่าเขาจะให้น้อง Pancake ทำอะไรบนเวที
ที่แน่ๆก็คงเป็นร้องเพลงแต่ว่าที่เหลือเนี่ยคือไม่รู้ว่าต้องทำอะไรมากน้อยแค่ไหน
ครับ
อือหือ
แต่ว่าพอได้ไปซ้อมก็รู้ว่าต้องไปเต้นด้วย
ค่ะ
ร้องเพลงแฟนจ๋า
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในส่วนของภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พอถึงวันที่เราตกลงรับ เราจะเล่นคอนเสิร์ตนี้แล้ว เราจะขึ้นเวทีต้องซ้อมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ต้องซ้อมเยอะมากค่ะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีวันไหนช่วงไหนว่าง
อือฮึ
ครับ
ต้องรีบไปซ้อมเลยนะคือบางทีช่วงนั้นก็คือเรียนด้วยทำงานด้วยถ่ายว่าดึกๆแค่ไหนก็อ่ะไปซ้อมสักนิด
ค่ะ
อืม
นึง
อือฮึ
อืม
เห็นวันแรกโอ้โหแทบจะกุมคือมันเป็นโชว์ที่ค่อนข้างใหญ่ก็มันรวมแบบเป็นเหมือนเป็นสีสันของโชว์นึงอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ
พอแดนเซอร์ทุกคนซ้อมพร้อมกันเกือบร้อยชีวิตอะค่ะ
อือฮึ
ทุกคนซ้อมพร้อมกัน
โชว์เดียว
โชว์เดียวเนี่ยคือแดนเซอร์ทั้งหมดมาอยู่ในโชว์นี้หมดเลย
อืม ครับ
ค่ะ
อยู่บนแล้วก็ซ้อมให้ดูแบบว่าไม่ได้แต่งตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
โอ้โหนั่งอึ้งไปเลยอะค่ะ มันชุดใหญ่มากๆแล้วมีแบบตีลังกา
<laughs>
มีการปีน มีอะไรเงี้ยแล้วทุกคนแบบ
อืม อืม
แล้ว
ตัวสั่นตัวเล็กลงเรื่อยๆ
แล้วเรายังไม่ปึกเลยใช่ไหม
แล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เรายังไม่ได้เริ่มซ้อมเลยอะไรเงี้
<laughs> ครับครับ
ค่ะ
ยค่ะแล้วพี่เบิร์ดก็ ตัวจริงๆซ้อมอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็แบบโอ้โห
รู้จักกับพี่เบิร์ดมาก่อนไหม
เคยเจอที่งานค่ะก็คือทักทายปกติอะไรเงี้ยค่ะสวัสดีว่าคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเห็นพี่เบิร์ดอยู่บนเวทีเราเราเรารู้สึกยังไง
เออ
ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
พอเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นเขาจริงๆอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างที่ออกมามัน
ค่ะ
ทุกคนแบบว่าต้องแบบสุดๆไปเลยอ่ะ
เต็ม
บางทีคุณผู้ชมไปดูแบบว่าโอ้ไกลๆบางทีแล้วเรามันไกลไงนึกภาพไม่ออกมองไม่ตรงนี้ตรงนี้อยากเห็นตรงนี้ได้ไหมคะโชว์ให้เราดูบนเวที
ครับ วัน
นั้นพี่ป๋อเป็นพี่เบิร์ดนะคะ
จันทร์พันดาวนิดนึง อ๋อ
ที่เป็น เป็นพี่เบิร์ดเลยใช่ไหม
ต้องไปฟอกฟอกสีก่อนฟอกสีให้ขาวๆแบบนี้
ไม่พี่เบิร์ดไม่พี่ป๋อมายืนถือไมค์เฉยๆก็ได้
วันนั้นบอกต้องไปฟอกสี
ก็ฟอกสี
Pancake มีแล้วขาดพี่เบิร์ดมากผม
อ้าวเชิญค่ะอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะในส่วนของแพนเนี่ยแพนมีเพลงแพนร้องเพลงปากแดงๆพี่เบิร์ดก็จะอยู่ซ้ายทีมาขวาทีแบบว่าส่งมาเหมือนเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งส่งอ่าโอเค
อ่า แพนร้องนะคะ
ได้เดี๋ยวพี่กบถือให้
โอเคนะ
อ่าแล้วนะคะอ่าแล้วเพลงเริ่ม
ครับ
หนึ่งสองสามปากแดงๆจะไว้ใจหน้าสวยๆจะไว้ใจไม่กา แก้มขาวๆจะไว้ใจไม่กา ตาหวานๆจะไว้ใจไม่กา
เออ
ทำไมพี่เบิร์ดไม่มีความรู้สึกเลยอะคะ
ทำไมพี่เบิร์ดหน้าตาแบบ
ไม่มีความรู้สึกเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่เบิร์ดต้องไม่ใช่หน้าแบบนี้ต้องหน้าตาแบบไหนอะคะ
ไม่ใช่เลยอ่ะ
โอ้ยเดินเล่นเต้นนิดเดียวหอบเลยเนี่ย
เดี๋ยวลอง
เรียนสดๆนะนะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเตรียมอะไรทั้งสิ้นเลย
แต่เราแต่แต่น้องก็หอมเหมือนกันหอมเหมือนกัน
ครับ
ได้ยินเสียงเนาะ แต่ก็ได้เห็นได้เห็นน้องเต้นอะไรเร็วๆซึ่งเพลงนี้ก็ร้องต้องร้องเร็วด้วย
ครับ อืม
ใช่ค่ะเหนื่อยมากตอนซ้อม
เต้นเร็วด้วย
เทคนิคอะไรไหม
เทคนิคเหรอคะจริงๆแล้วเนี่ยตอนซ้อมแรกๆเราจะยังไม่มั่นใจเราก็จะมองพื้นไม่กล้ามองกระจกไม่กล้าเพราะรู้สึกว่ายังแบบมันดูเก๊ๆกังๆอะไรเงี้ยค่ะแต่พี่เบิร์ดก็บอกว่าเต็มที่มองไปข้างหน้าเลยโฟกัสจุดไปเลยคิดว่ามองผ่านไปข้างหน้ามองผู้คนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า ครับ
ค่ะ
แล้วขึ้นบนเวทีมันรู้สึกว่ารู้จะบอกว่าคอยดูนะเวลาที่หันมาฟึบแสงไฟก็จะเข้ามาที่เราอะไรเงี้ยกล้องจับปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแบบ
อือฮึ
ตูมอะไรเงี้ย
ถามถึงตอนอยู่บนเวทีเพราะว่าดิฉันได้มีโอกาส
อืม ครับ
เคยแล้ว
ที่ขึ้นขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดบ้างเหมือนกันใช่ไหมคะแล้ววันที่ซ้อมกับวันจริงเนี่ยคนละอารมณ์เลย
อืมอืม
คนละอารมณ์
รู้สึกตื่นเต้นน้อง Pancake วันเป็นยังไงคะอารมณ์ของการซ้อมกับอารมณ์ของวันจริงเนี่ยเป็นยังไง
มากค่ะ คือตอนซ้อมก็ว่าตื่นเต้นแล้ว
อืมครับ
ค่ะ
คือมีแค่พวกเราก็เจ๋นะคะแต่พอตอนจริงรออยู่ข้างใต้ เอาละพี่เบิร์ดก็วิ่งมาพยายามทำทุกท่าที่จะต้องเต้นบนเวทีฉีกแข้งฉีกขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เอารองเท้าขัดกับยางสนเพื่อไม่ให้มันลื่นอย่างเงี้ย
อืม
รองเท้าขัดกับยางสนเพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้มันลื่นบนเวทีใช่ค่ะไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูอยู่อย่างเงี้ยจน
ไม่คืออย่างเงี้ยเหรออ๋อ พยายามทำอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
พยายามทำอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะขึ้นเวทีเพื่อให้มันแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มั่นใจ
มั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึง Pancake นี่ผ่านเวทีมาเยอะมาก
เยอะมากก็มีบ้างค่ะ
ทำขึ้นเวทีคอนเสิร์ตขึ้นอะไรมาเยอะแยะทำไมยังตื่นเต้นอยู่อีก
ค่ะ
เวทีใหญ่มากนะพี่ป๋อ
ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากๆแล้วคือคนเยอะมากแล้วคือพอมันเต้นเต้นพร้อมกันอะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างมันต้องเป็นแบบเป็นโชว์อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็ตื่นเต้นพี่เบิร์ดก็ขึ้นไปสักพักโบกมือบ๊ายบายไปแล้วนะขึ้นไปทีละคนก็ถึงตาแพนก็แบบว่าหันไปมองหน้าพี่พิงกี้จะไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อยังมีเพื่อนนะยังมีเพื่อนหน่อย
มีเพื่อนมีเพื่อนอยู่ค่ะก็ขึ้นไปแล้วก็เต็มที่แต่รอบแรกมันก็ยังไม่ถึงกับดีที่สุดแหละมันก็ต้องแบบค่อยๆปรับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะมีผิดด้วยบนเวทีมีแบบกระทบไม้มีอะไรเงี้ยค่ะโดนไม้หนีบขา
เพื่อนมีเพื่อน ค่ะ ค่ะ เอาล่ะ
เอ้าเหรอ
จริงบนกลางเวทีเลยก็ก็หน้าแบบหลุดอะไรเงี้ยค่ะนิดนึงแต่ไม่รู้ว่ากล้องจับทันหรือเปล่า
อื
เออแต่จริงๆแล้วบางทีอ่ะ
ม
เวลาอะไรหลุดไปเราทำเฉยๆคนก็ไม่รู้หรอกเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมพี่หลุดประจำ หลุดพี่ก็ทำ
เนียน
ดิฉันเชื่อดิฉันเจอบ่อย ดิฉันเจอบ่อยวันนี้คอนเสิร์ตที่ที่เราได้เล่นไปในในช่วงแรกได้จบลงไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
จบแล้วค่ะ
ความรู้สึกประทับใจกับคอนเสิร์ตนี้เป็นไงบ้างคะ
เออก็จริงๆแล้วมันก็มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนือความคาดหมายนะคะที่แบบว่ามีโอกาสได้มาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นโชว์ที่แบบอลังการขนาดนี้กับคนที่เราปลื้มแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่แรกค่ะก็
ครับ
ค่ะ
ถือว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆมากๆค่ะ
วันแรกครั้งแรกพี่เบิร์ดเดินเข้ามาหรือว่าเราเดินเข้าไปหรืออะไรก็แล้วแต่เจอกันครั้งแรกเป็นยังไงเหตุการณ์วันนั้นแล้วพี่เบิร์ดพูดอะไรกับเราบ้างคะ
ค่ะ จริงๆถ้าเจอตอนซ้อมเนี่ยคือวันแรกที่ไปดูเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะพี่เบิร์ดใส่เป็นเด็กมากๆคือแบบใส่หมวกเหมือนหมวกแก๊ปกางเกงแบบว่ายีนประมาณนี้ค่ะดูแบบฮิปฮอปเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแบบซ้อมเต้นมาแล้วดูแบบดูดึงดูหนุ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
พี่เบิร์ดเหรอเนี่ย <laughs> ต้องมาทักสวัสดี
ใช่ใช่
<laughs> มีมากอดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซ้อมคิดว่าโอเคไหมไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
ก็บอกว่าโอเคค่ะอัพทุกคนนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะฟังคุณ Pancake พูดถึงพี่เบิร์ดไปเรียบร้อยแล้วพูดไปเยอะเลยด้วยวันนี้พี่เบิร์ดมีอะไรจะพูดถึงน้อง Pancake ด้วยไปฟังกันค่ะ
สวัสดี